เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่ก็มาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้เป็น อุทยานเก่าแก่อายุก็ มากโขอยู่นะมากโขอยู่เป็น มีเรื่องราวที่ว่า มีผู้คนอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วประมาณ หนึ่ง พันเจ็ดร้อย ปีก่อนก็คงประมาณพศ แปดร้อยห้าสิบถึงพศเก้าร้อยประมาณนี้นะ ซึ่งอุทยานศรีเทพนี้ก็ได้ ทรงค้นพบโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะซึ่งพระองค์ท่านก็เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นะพื้นที่นะเท่าที่ทราบนะก็คือประมาณ สองพันเก้าร้อย ไร่แต่ว่าในพื้นที่ส่วนในนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ นะมีสระน้ำเยอะนะประมาณเจ็ดสิบแห่งเลยทีเดียว นะโดยการค้นพบนั้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านทรงอ่านหนังสือนะอ่านสมุดปกดำ นะ อ่านบันทึก ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ว่ามันจะมีเมืองเก่านะเมืองเก่าอยู่ใกล้ลำน้ำป่าสัก นะ พระองค์ท่านก็ค้นหานะ ขอให้เจ้าเมืองนะทาง ทางเพชรบูรณ์นี้ช่วยด้วยนะก็ช่วยค้นหาจนได้มาพบนะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นะก็ที่นี่ดีอยู่อย่างตรงที่ว่าไม่มีชาวบ้านเข้ามาบุกรุกเลย นะในในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนี้ไม่มีไม่เหมือนพวกเวียงกุมกามไม่เหมือนหลายๆที่ที่แบบว่าจะมีประชาชนเข้ามาบุกรุกเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นคติความเชื่อของของชาวบ้านในละแวกนี้ว่าที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าเทพเทวดา ที่มนุษย์อย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ยยังแบบไม่ไม่มีบุญบารมีพอที่จะมาอยู่ในที่นี้ได้หากใครมาอยู่ในที่นี้เนี่ยก็มีความเชื่อว่าจะเสียสติหรือว่าเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น ในทุก วันขึ้นสามค่ำนะเดือนสามนะก็คงประมาณปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาเนี่ยก็จะมีงานงานสมโภชอยู่ นะ ก็เป็นเรื่องราวที่ น่าสนใจนะน่าสนใจเมื่อวานนี้หลวงพี่อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ กำแพงเพชรนะแล้วเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ก็เลยเดินทางไปไหว้นะไปสักการะไปทำบุญนะที่วัดโคสิตารามที่จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นวัด ที่ มี สรีระร่างของหลวงพ่อกวยนะหลวงพ่อกวยนี่ดังมากตอนยุคนี้นะยุคนี้ดังมากนะซึ่งหลวงพ่อกวยก็เป็นเกจิ นะเป็นเกจิซึ่งท่านหลวงพี่ก็ได้ศึกษาคำสอนของหลวงพ่อกวยว่าหลวงพ่อกวยมีคำสอนอะไร นะก็คือเป็นเรื่องของการให้พรนะว่า อย่าอดนะอย่าอดอย่าจนแล้วก็การ ให้ให้รู้จักแบบว่าใช้นะใช้อย่าอย่าขี้เหนียวคือแบบว่าอย่าอย่าไปแบบ ประหยัดจนตัวตัวเองเดือดร้อนอ่ะแต่ว่าก็ต้องรู้จักประมาณตัวเองด้วยนะในการใช้จ่ายเหมือนมัชฌิมาปฏิปทาควบคุมใจตัวเองอย่าฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยแล้วท่านบอกว่าขอโชคขอลาภอะไรขอตรงๆเลยไม่ต้องขอซับซ้อนอะไรต่างๆหลวงพ่อกวยท่านเกิดสองพฤศจิกาสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มาถึงวันนี้นี่ก็เอ่อร้อยสิบแปดปีแล้วแต่ว่าท่านมีอายุอยู่ได้แค่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองปีนะเจ็ดสิบสองปีท่านก็มรณภาพแต่ว่าร่างของท่านนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เผานะยังอยู่ที่วัดโคสิตารามอยู่นะซึ่งในระหว่างบวชเนี่ยท่านก็เรียนภาษาบาลีภาษาขอมนะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มานะหลวงพ่อเดิมวัด หนองโพต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะก็ไปไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อกวยนะขอให้พวกเรานะทุกท่านนะได้มีโชคดี นะไม่เจ็บไม่จนนะไม่อดไม่อยาก แต่ว่า อย่ากระเม็ดกระแมทรมานตัวเองมีก็ใช้นะเหมือนประมาณนั้นนะรู้จักใช้นะอย่าไป อย่าไปแบบ ทรมานตัวเองอ่ะอย่าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ของเอ่อทั้ง อาณาจักรศรีเทพนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นปราสาทศรีเทพเลยนะปรางศรีเทพเลยนะมีความเก่าแก่นะเก่าแก่ที่เดี๋ยวพาพวกเราดูใกล้ๆเพราะว่าโหตั้งแต่หลวงพี่บวชมาแปดปีเนี่ยหลวงพี่เพิ่งมาที่ปราสาทเนี่ยครั้งแรกแต่ถ้าเป็นพี่ไม้เนี่ยไปมาสามครั้งแล้วพนมรุ้งก็สองสามครั้ง นะเอ่อ พี่ไม้สต๊อกก็คมอะไรก็ไปแล้วนะ ก็ยังมีนี่แหละที่ยังไม่ได้มาก็คือปราสาทศรีเทพเพราะอยู่ที่เอ่อเพชรบูรณ์ก็ค่อนข้างจะมามายากนะมายากเพราะว่าไม่ใช่ทางผ่านที่จะผ่านไปทางจังหวัด เอ่อลำปางตากกำแพงเพชรอะไรต่างๆเหล่านี้แต่กำแพงเพชรเนี่ยก็ไปประมาณห้าครั้งแล้วเป็นทางผ่านนั่งรถทัวร์ก็ผ่านก็แวะลงได้ นะอันนี้ก็ที่นี่เป็นเอ่อเป็นโบราณสถานนะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่แบบว่าเออเล็กๆไม่ใหญ่โตเท่าไหร่นักแต่ว่าก็มีความสวยงามนะอายุก็ประมาณเอ่อ ก็เยอะนะก็มีอายุมากอยู่นะก็การก่อสร้างเนี่ยก็ต้องก่อนยุค ก่อนยุคกรุงสุโขทัยแหละเพราะว่า เออเป็นศิลปะขอมด้วยนะเป็นศิลปะขอมด้วยนะก็ ความการสึกกร่อนก็มีเป็นธรรมดามีร่องรอยของการบูรณะอยู่มากมายนะก็เช่นเดียวกันคุณโยมทำด้วยศิลาแลงเหมือนกัน ศิลาแลงก็จะเป็นดินชนิดหนึ่งนะที่แบบว่าใช้มีดตัดใช้เครื่องมือตัดเป็นก้อนขึ้นมาได้พอขึ้นมาพอเอาขึ้นมาตากลมตากแดดก็แข็งกลายเป็นหินได้ นะก็เป็นสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะอย่างที่บอกอ่ะไม่มีใครบุกรุกเข้ามาได้เลย นะเพราะว่าเขากลัวนะกลัวเรื่องเรื่องแบบว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าเทพเทวดามนุษย์เข้ามาอยู่ก็อาจจะเสียสติหรือว่าล้มป่วยนะนี่เป็นเป็นคำบอกเล่าของของของผู้คนที่ได้ กล่าวไว้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมดานะสีก็เป็นศักดิ์เป็นสี นะเป็นศักดิ์เป็นสีเป็นเกียรติยศนะที่แบบว่าอยากให้พวกเราได้มีศักดิ์มีสีเทพนะเทพเทวดา นะก็ขอให้เทพเทวดานั้นเนี่ยได้ปกป้องคุ้มครองพวกเราท่านทั้งหลายนะวันนี้ก็ดีโชคดีแบบว่าได้ยังไงอ่ะ ได้ได้ได้มาที่นี่เพราะว่าก็ดีใจเพราะตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่ได้มาสักทีหนึ่งแล้วเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อคืนหลังจากเสร็จที่จาก อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแล้วหลวงพี่ก็ไปพักที่สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ที่เอ่อเอ่อที่แถวก่อนถึงอำเภอชุมแสงหน่อยนะเพราะว่าหาวัดอยู่ยากก็โชคดีนะไปเจอเจ้าว่าเจอญาติโยมอยู่แล้วตอนตอนไปถึงก็ค่ำแล้วแล้วตอนเช้าได้มีโอกาสคุยกับญาติโยมอยู่คนหนึ่งก็ดูแกแบบ อายุ ดูไม่น่าอายุเยอะแต่จริงๆอายุตั้งเจ็ดสิบหกแล้ว แล้วมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักสงฆ์เนี่ย นะ เอ่อท่านก็ถามหลวงพี่ว่าอายุเท่าไหร่ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องนะก็เลยบอกอายุท่านไปท่านก็บอกว่าอ๋อของโยมนี่เจ็ดสิบหกแล้วบอกโอ้มากกว่าอาตมาตั้งสิบสองปีสิบเอ็ดสิบสองปี โอ้ โยมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อสองปีก่อนเป็นอัมพฤกษ์นะเส้นโลหิตในสมองมันตีบ นะเดินไม่ได้นะเดินไม่ได้ ถามว่าแล้วเป็นเพราะอะไรครับคุณโยมโอ้มันเครียดมันเครียดแบบ ถามเครียดเรื่องอะไรอะคุณโยมโอ้ ลูกไม่ยอมให้ออกไปไหนเลยเครียด แบบ ได้แต่อยู่กับบ้านน่ะมันอยู่ๆมันก็เลยแบบ น็อกไปเลย เออแล้วตอนหลังมาโชคดีได้กินยาดีนะกินยาสมุนไพร นะทีแรก หมอต้องให้ผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่มีเงินผ่าตัดแล้วมากินยาสมุนไพรหายคือคุณโยม คือภูมิปัญญาไทยอะไรต่างๆเนี่ยแบบพวกยาแผนโบราณเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันถูกโรคกับ กับ กับ กับคนกับมนุษย์หลายๆคนนะบางทีแบบ รักษามะลงมะเร็งอะไรเงี้ยบางทีแบบยังโรคแก้เบายาเบาหวานเนี่ยอย่างแบบถ้าเป็นหมอปัจจุบันก็จะให้ตัดนิ้ว ตัดนิ้วแล้วเดี๋ยวก็ตัดขาตัดมืออะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าแต่ถ้าเป็นแบบบางทีแบบกินยาแผนโบราณบางทีแบบกินแล้วแผลมันหายนะมัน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 ยุบไปได้เพราะบางทีแบบกินยาลดน้ำตาลนะยาลดน้ำตาลลดเบาหวานแต่ว่ามันไปมีผลข้างเคียงกับตับกับพวกไตอะไรต่างๆเนี่ยไปสะสมที่ไตไปโรคไตอีก เพราะนั่นคือแบบบางบางทีการรักษาเพียงเฉพาะจุดเนี่ยเฉพาะจุดนั้นตัดไปเลยหรือว่าจี้เข้าไปที่จุดนั้นเลยเนี่ย แต่กับการรักษาแบบมวลรวมนะดูจิตใจให้ดี ไอ้นี่ดีกว่า นะอย่างหลวงพี่ฟังคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องว่าพลังจิต พลังจิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะครูบาอาจารย์ยกเรื่องราวในเรื่องของแบบอย่างเราเราใช้เลนสมัยเด็กๆเราจะใช้เลนตอนประถมมัธยมก็เล่นอยู่ เลนบางทีแบบเพื่อนหลับใช่ไหมเลนคล้ายๆแบบ เลนส์ใหญ่ๆอ่ะที่คล้ายๆแบบที่ดูหมอแว่นใหญ่ๆกลมๆอ่ะเพื่อนหลับอ่ะพระอาทิตย์ส่องมาพอดีนะเราก็เอาแบบ แบบพระอาทิตย์แบบ พระแสงพระอาทิตย์ผ่านเลนส์ใช่ไหม แล้วก็มันจะเป็นดวงเล็กๆไปที่เนื้อเพื่อนอ่ะเพื่อนหลับๆอยู่โอ้ยอะไรเงี้ยแบบหรือว่าจอไม้ขีดเนี่ยแบบเอาแสงนั้นเนี่ยจ่อไปที่ไม่หัวไม้ขีดเนี่ยหัวไม้ขีดลุกเลยพวกเราหลายคนคงเคยเล่นนะสำหรับพวกหลวงพี่ก็เคยเล่นพลังจิตก็เหมือนกันว่าถ้าหากว่าเราสะสม สะสมพลังจิตเนี่ยนะนะมีพลังจิตเนี่ยมันก็จะเกิด เกิดเอ่อสิ่งอะไรที่มันแบบดีๆเพราะว่าอย่างในเรื่องของปัญญาเนี่ยพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าปัญญามีสามระดับสุตตามยปัญญานะปัญญาจากการอ่านจากการฟังจินตามยปัญญาปัญญาจากการคิดแต่ปัญญาที่สูงสุดเนี่ยก็คือภาวนามยปัญญาเพราะนั้นบางทีแบบ ครูบาอาจารย์หรือว่า ฆราวาสที่แบบปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรม มากภาวนามากเนี่ยบางทีแบบได้ มีแบบมีญาณมีได้บรรลุอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นแบบ ถ้าหากว่าเรานำ ภาวนามยปัญญาออกมา ออกมาใช้ได้เนี่ยโอ้โหมันจะเกิดเป็นพลังจิตที่ที่งดงามเพราะพลังจิตมันก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเป็นพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าถ้าหากว่าเออเราสามารถที่จะพัฒนาให้ถูกทางได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ ด้วยพลัง ที่เรียกว่าพละห้าก็คือศรัทธาความศรัทธา ศรัทธาในคำสอนพระเจ้าศรัทธาในคุณงามความดีศรัทธาในความเชื่อที่มีเหตุมีผลนะพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสในกาลามสูตรไงว่าอย่าเชื่อเพราะพูดต่อกันมาอย่าเชื่อเพราะอยู่ในตำราอย่าเชื่อเพราะ เราเป็นครูบาอาจารย์ขอให้เชื่อด้วยตัวเองต่างๆนี้เป็นต้นซึ่งพระองค์ก็ได้ให้ในเรื่องของพละทั้งห้าหรือพลังทั้งห้าก็คือพลังสติสมาธิปัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะว่าให้เรานั้นเนี่ยเอ่อ มีมีความศรัทธานะมีความเพียร นะวันนี้หลวงพี่ผ่าน วัดหลวงพ่อกวยนี่นะยังเขียนติดไว้เลยว่า เอ่อมีอายุอยู่ตั้งร้อยปีแต่ไม่มีความเพียร ก็เปล่าประโยชน์นะเขียนอยู่ทั้งสองที่เนี่ยเหมือนที่เหมือนคล้ายๆเป็นในพุทธภาษิตของของพระพุทธเจ้าเลยนะที่ได้ได้ได้เขียนไว้นะเพราะนั้น คนเราเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าเราเราต้องพยายามแบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหม ไม่ทำบาปทั้งปวงทั้งส่วนทำจิตใจให้ผ่องใสทำอยู่กับปัจจุบันขณะนะพยายามแบบว่าถ้าอยู่แบบกับปัจจุบันขณะมันก็ไม่ทุกข์นะแบบเข้าใจความเป็นจริงว่า โลกนี้มีทั้งสุขและทุกข์ของคู่กันครูบาอาจารย์บางท่านท่านบอกว่าคนที่มีทุกข์เนี่ยเปรียบเหมือนว่าเขาเนี่ยตกนรกทั้งเป็นเลยนะเพราะนั้นนะว่าเราไม่อยากตกนรกทั้งเป็นพยายามพยายามเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เอง มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเช่นนี้เองมันมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กันและอย่างครูบาอาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องพระโพธิสัตว์ การที่จะเอ่อ อุบัติเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยจะต้องสั่งสมบุญบารมีสั่งสมแบบบารมีต่างๆมาเนี่ยเพราะนั้นพระโพธิสัตว์จะต้องได้รับ ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆมาเหมือนอย่างที่วันก่อนหลวงพี่พูดแต่จำไม่ได้ที่ว่า เอ่ออาจารย์หลวงพ่ออะไรเมื่อวานนี้มั้งเมื่อวานหรือเปล่าหลวงปู่หลวงปู่ขาวเออหลวงปู่ขาวนารโยที่บอกว่า เอ่ออุปสรรคเนี่ยจะทำให้เราเป็นมหาบุรุษ นะคือหมายว่าคืออุปสรรคนี่จะเป็นบทเรียนที่ดีแก่เราท่านทั้งหลายได้นะเพราะนั้นแบบถ้าหากว่าวันใดที่เราเจออุปสรรค นะ หรือแม้แต่ความยากจนก็ตามแต่เนี่ยถือว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่จะเหมือนกับเป็นการบำเพ็ญเพียร บำเพ็ญบารมีของเราเนี่ยแหละให้แบบว่าให้เราแบบว่า เอ่อค่อยๆสะสมสะสมสะสมไว้นะให้จิตใจนะมันดื่มด่ำนะ อยู่ใน ในหลักธรรมเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีธรรมะในหัวใจแล้วเนี่ย สิ่งที่มันออกมามันก็จะเป็นเป็นความดีออกมาทั้งนั้นแหละนะแล้วที่พระเจ้าก็ทรงตรัสสอนว่าชีวิตนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของตัวท่านเองตถาคตเป็นเพียงแต่ผู้บอกแต่การปฏิบัติเนี่ยท่านต้องฝึกเอาเองนะเพราะนั้นแบบว่า เราทั้งหลายเนี่ยต้องอยู่ในคันลองแห่งธรรมนะพยายามยกจากระดับโลกิยะให้เป็นโลกุตระให้ได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะว่าถ้าหากว่าเจออุปสรรคก็ขอให้รู้ว่าอุปสรรคนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้ได้ได้เรียนรู้นะได้เรียนรู้เพราะว่าอุปสรรคนั้นมันก็เป็นแค่เป็นแค่บทเรียนซึ่งแบบว่าเอ่อที่ท่านบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ยังต้องเจออุปสรรคซึ่งบางทีแบบว่าเราก็ไปขัดขวางทางกรรม ขัดขวางท่านไม่ได้อย่างทางเหนือเนี่ย เราก็ยกย่องเหมือนว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่เราเป็นพระโพธิสัตว์ นะเพราะว่าท่านจะทำอะไรเพื่อเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดนะแล้วท่านก็จะมีเทพเทวดาคุ้มครองอยู่ต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นอุปสรรคนั้นครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอุปสรรคปัญหานั้นมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะแต่ว่าเป็นมันเป็นการสร้างบารมีเพราะนั้นทุกวันนี้คนทุกข์กันมากนะ น้องๆหลายท่านมีความทุกข์เพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยขอให้รู้ว่าเรากำลังสร้าง สร้างบุญบารมีอยู่นะที่จะต้องได้อดทนข้ามฝ่าอุปสรรคนี้ มีตังน้อยก็ใช้น้อยนะพยายามไม่ไม่ค่อยใช้ นะเหมือนอย่างหลวงพ่อกวยบอกว่าถ้ามีก็ใช้พระพุทธเจ้ายังทรงตรัสเลยว่า ผู้มีบุญคือผู้ได้ใช้ทรัพย์ ไม่ใช่ผู้ที่เก็บทรัพย์นะผู้ที่เก็บทรัพย์บางทีไม่ได้มีบุญนะเก็บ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 อย่างเดียวแล้วให้ลูกหลานใช้หมดเลยตัวเองก็แบบว่าประหยัดมาตั้งแต่ ตั้งแต่วัยวัยรุ่นจนแก่เฒ่าอ่ะประหยัดมาหมดแล้วให้ลูกหลานใช้ไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นผู้มีบุญ นะ แต่ถ้าคนมีบุญก็คือลูกหลานที่ได้เอามามาใช้เพราะนั้นเนี่ยกรณีที่ เอ่อเราท่านทั้งหลายได้เข้าใจนะเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะความไม่เที่ยงนะความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะแล้ววันนี้ก็ยังได้มีโอกาสฟังการสัมมนาของ ดรสนองวรอุไลดรอาจองค์ชุมสายดรบรรจบบรรณบรรณรุจิสามท่านก็แต่ว่าอันนี้เป็น เป็นเทปเก่านะเป็นเทปเก่าแต่ฟังแล้วท่านพูดเรื่องพลังแห่งความมีเมตตาตอนนี้อาจารย์ดรสนองก็เสียชีวิตไปละเสียไปปีนี้เองอ่ะนะท่านก็อยู่ที่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่ว่ามาศึกษาในเรื่องของจิต นะท่านแบบว่าเป็นศิษย์ของเจ้าคุณโชดกที่วัดมหาธาตุท่านช่วงบวชเนี่ยท่านนั่งสมาธิวันละยี่สิบชั่วโมงท่านบอกว่าเราเห็นอะไรมากมากมายนะเพราะนั้น ท่านบอกว่าท่านยึดในหลักของพละห้าคือความศรัทธานะความเพียร ความมีสติมีสมาธิแล้วก็ก่อให้เกิด ปัญญาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะทั้งตั้งแต่อุปจารสมาธิคณิกะสมาธิไปจนถึงอัปปนาสมาธิเลยคือสมาธิขั้นสูงนะ ท่านก็บอกว่าให้เรานั้นเนี่ยพยายามทำความดีไว้แล้วความดีมันก็จะตอบแทนเราเองอ่ะนะส่วนอาจารย์ดรอาจองค์ก็พูดในเรื่องว่า พยายามคิดว่าใครเขาด่าเราอะเสียงมันเป็นเพียงแค่พลังงานนะ สงสารเขาเหอะเขา ด่าว่าเราแสดงว่าเขาคงมีความทุกข์อ่ะนะเพราะนั้นให้เราให้เรานั้นเนี่ยเอออภัยให้เขาเหอะเมตตาให้เขานะการเมตตาให้เขาเนี่ยนะ การเมตตาเขามันก็เป็นการเหมือนเป็นการเมตตาตัวเราเองนั่นแหละ แม้แต่อาจารย์ ศาสตราจารย์ ดรบรรจบ บรรณรุจิก็ยังพูดในเรื่องของ บารมีสิบทัศนะบารมีสิบทัศก็จะมีตั้งแต่ ศีลบารมีทานบารมีเนกขัมมะบารมีนะขันติบารมี นะสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีอุเบกขาบารมีเนี่ยนะท่านก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้แบบทั้งทานเนี่ยทานการให้ทานเนี่ยก็มาจากความเมตตาที่เราให้ศีลเราไม่เบียดเบียนคนอื่นก็มาจากความเมตตานะ เอ่ออุเบกขาก็เหมือนกันต่างๆเหล่านี้มันการเมตตาที่เราเมตตาต่อผู้อื่นเนี่ยก็เหมือนเป็นการเมตตาตัวเรานี่แหละ นะเพราะว่าเราก็มีความสุข ไปด้วยนะเพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตในวันนี้นะก็ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้สอนนะหลวงพ่อกวยได้บอกในเรื่องของ สัพพุริสธรรมเจ็ดนะว่าเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลเพราะหลวงพ่อกวยก็บอกว่าการใช้ทรัพย์ต้องรู้จักประมาณการใช้แต่ว่า นะรู้ว่าตนไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้อง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์มีเงินก็ใช้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหลวงพ่อกวยก็มีหลักธรรมให้เป็นเกจิอย่างเดียวนะแต่เหรียญของหลวงพ่อกวยแบบ ช่วงนี้แบบราคาสูง เหรียญราคาเป็นล้านก็มีนะ ก็ หลวงพ่อกวยก็พูดในเรื่องของสอนในเรื่องของสัพพุริสธรรมเจ็ดนะในเรื่องของเอ่อบอกว่าขออะไรก็ขอตรงๆนะไม่ต้องขอซับซ้อนไม่ต้องขออ้อมค้อม นะวันนี้ก็เพิ่งรู้ว่าหลวงพ่อกวยท่านคงจะชอบลิโพวิตันดีหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าคนจะถวายลิโพวิตันดีเยอะมาก นะ เออแต่ไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกอ๋อ บางทีโยมเขาชอบถวายเพราะว่าพอถวายแล้วเขาเอาลากลับมาแล้วเขามาเปิดฝาดูเจอเลขแล้วก็แทงเลขนั้นแล้วเขาถูก บางทีก็โอเคก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันนะแต่ว่าถ้าสำหรับหลวงพี่แล้วซึ่งเป็นนักบวชเนี่ยเป็นสาวกพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่อยากให้พวกเราไปหมกมุ่นกับอบายมุขในเรื่องของหวยอะไรพวกเนี้ย นะมันมันเป็นอบายมุขเป็นบาปนะเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะถือว่าเล่น การพนันก็ไม่ถือว่าเราเมตตาตัวเองนะแถมไม่เมตตาต่อ คนในครอบครัวด้วยเพราะเล่นแล้วไงก็เสียไม่ค่อยได้หรอกนะ อย่างวันก่อนนะที่หลวงพี่เล่าให้ฟังว่ามีแบบยูทูบเบอร์ผู้หญิงสวยๆอ่ะเขาบอกว่าเขาเล่น พนันในออนไลน์ไป เท่าไหร่อ่ะสามเดือนครึ่งเขาหมดไปยี่สิบห้าล้านโอ้รายได้เขาดีเนาะเขาบอกแทงบอลตัวห้าแสนอะไรเงี้ยโอ้แบบ ก็นั่นละกรรมใครกรรมมันนะก็แล้วแต่โชคชะตาก็ วันนี้ของหลวงพ่อกวยก็เป็นเรื่องของ มัชฌิมาปฏิปทากับสัพพุริสธรรมเจ็ดนะ อาจารย์ดรสนอง ดรอาจองค์ดรบรรจบก็เน้นในเรื่องของความมีเมตตาแล้วก็วันนี้ก็มาที่ นี่แหละอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ นะที่เก่าแก่นะ อุทยานศรีเทพนี้งามนักได้ประจักษ์แก่ใจเป็นหนักหนาเป็นอุทยานศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทพเทวาที่มนุษย์ทั่วไปธรรมดาไม่กล้าเข้ามายึดครองเพราะหากเข้ามาลุกล้ำกันเสียแล้วก็บังเกิด ความคาดแคล้วปลอดภัยนั่นนั่นคือป่วยจนเสียสติพันดังนั้นจึงไม่มีใครเข้ามา ลุกลานเอ่ย จิตวิญญาณ ของมนุษย์นั้นล้ำลึกมีพลังสูงสุดมหาศาลเราพึงเจริญในปฏิภาณเพื่อให้ได้ ญาณที่งดงามวันนี้ไปกราบหลวงพ่อกวยท่านสอน เอ่อท่านได้มอดม้วยไปแล้วหลายปีนั่น เอ่อ ท่านเกิดพศสองสี่สี่แปดเช่นนั้นพัน อายุได้เจ็ดสิบสองปีเช่นนั้นเอ่ยนะ ถ้านับถึงวันนั้นถึงวันนี้ก็ร้อยสิบแปดปีแล้วสหายเอ๋ย แต่ความเมตตาของท่านก็ยังมีอยู่มากเลย เป็นที่คุ้นเคย ของผู้คนพลังศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั้น หากเราท่านบากบั่นมุ่งมั่นได้ก็จะเกิดพลังจิต ที่เบิกบานตลอดไป นำชัยชนะ ที่งดงาม สู่ตัวเราชัยชนะที่ดีกันนั้นหรือก็คือชัยชนะตัวเองนั่น หากทำได้เช่นนี้ย่อมดีพันชีวิตนั้นย่อมสุขสันต์นิรันดร์กาลขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะในเรื่องของสัพพุริสธรรมเจ็ดในเรื่องของเอ่อ เอ่อความเจริญเมตตานะในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางนะแล้วก็สื่อมาโดยหลวงพ่อกวยและหลวงพี่ก็มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงเรา ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายใน อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแห่งนี้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร